ไปเชิญไปกันแล้วเปล่า
ไม่ไปหรอกแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
ที่นั่งก็ไม่รู้จะนั่งตรงไหนด้วย
ดูสิ ไปด้วยไม่ปลอดภัยแน่เลย
เฮ้ยหมวกไม่ต้องใส่แล้วมันไม่เท่มันอึดอัด นี่นั่งหน้าพี่นี่นั่งนี่ผ่านดีปะ
นี่เธอไปกับเราดีกว่า ปลอดภัยกว่าตั้งเยอะ
อุ๊ยทุกคนนี้สิแต่งตัวเรียบร้อยหมวกกันน็อกก็ใส่
อืม
ไปด้วยนะปลอดภัยชัวร์เลยว่าไหม
อืมใช่ใช่ไป
ไป
ไปดีกว่า
นี่สิอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
ไปกันยัง
ปั๊บปั๊บปั๊บ เป๊ะมา
ใส่หมวกด้วยจะได้ปลอดภัย
แล้วหมวกกันน็อกกูทิ้งเหมือน เราต้องขี่แซงมันไปแล้วต้องขี่พวกมันครอบรถด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไว้
เฮ้ยไปแล้วค่ะ